บริษัทมั่นคงเคหะการจำกัดมหาชนนะครับได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งนะครับเขาได้มีการจัดโครงการดีๆขึ้นมานะครับโดยเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือและก็ประสานงานให้กับชุมชนอบต.ของตำบลอื่นๆนะครับในเขตของบางกะเจ้านั่นเองนะครับเพื่อที่จะดำเนินโครงการปรับปรุงที่พักอาศัยให้กับกลุ่มบ้านผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง คนยากไร้นะครับเพื่อที่จะ แบ่งปันในเรื่องของโอกาสในการมีที่อยู่อาศัย แล้วก็รวมไปถึงสร้างความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ ซึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ การดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยนี้นะครับ เน้นให้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ พร้อมมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุได้ใช้งานได้นะครับ อาทิ ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนะครับ พร้อมติดตั้งราวจับภายในห้องน้ำทางเดิน ระบบน้ำระบบไฟแล้วก็อื่นๆที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวก แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับ และในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการส่งมอบบ้านที่ปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับ รวมทั้งหมด 8 หลังด้วยกัน โดยผู้ที่ได้รับการซ่อมแซมนั้นนะครับ จะได้ทำการคัดเลือกจากผู้ที่ประสบปัญหา โดยผู้นำชุมชนในแต่ละตำบลเองเนี่ยก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับไปช่วยกันคัดเลือกผู้ที่มีความต้องการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในพื้นที่เขตบางกะเจ้านะครับ ภายใต้เงื่อนไขและข้อกำหนดโดยมีตัวแทนท้องถิ่นอย่างเช่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับรองในกรณีที่ต้องเป็นผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับ พร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้รับความร่วมมือนะครับจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในการเข้าไปตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับผู้สูงอายุในแต่ละหลังอีกต่างหากด้วย และที่ผ่านมานะครับสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนได้อย่างแท้จริง แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยที่ติดเตียงหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากยิ่งขึ้นอีกต่างหากด้วยครับ ซึ่งก็ถือว่าการที่มีภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะทำให้บ้านเนี่ยกลายเป็นที่อยู่อาศัยที่แท้จริง มีสภาพที่ดีขึ้น ผู้อยู่อาศัยนะครับก็ยังมีความสุขกายสุขใจอีกต่างหากด้วยและแน่นอนนะครับ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นตามลำดับครับ